สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี พอพารวยทุกท่านครับ กลับมาพบกันเช่นเคยในทางตัวเลขการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลพื้นบ้านในวันจันทร์ทั้งฮานอยลาวพัฒนา รวมไปถึงหุ้นรอบต่างๆจันทร์ถึงศุกร์ครับ พบกันในรอบของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมเนาะ อาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ช่วงนี้ก็เป็นวันหยุดยาวเนาะสามวัน long weekend เลยทีเดียวเนาะอ้าวใครหยุดยาว long weekend ก็ say hi กันหน่อยนะครับเสาร์อาทิตย์จันทร์เลยสามวันเนาะเพราะวันจันทร์ก็เป็นวันอะไรนะวันปริวันปิยมหาราชเนาะก็เป็นวันหยุดหยุดนักขัตฤกษ์อยู่แล้วก็ยาวกันสามวันเลยพี่น้องก็ วางแผนดีๆเนาะเดินทางเข้าสู่เขตอุตสาหกรรมต่างๆก็อ่ะใช้เวลานิดนึงเนาะเพราะรถราก็เยอะเหลือเกินอ้าว ก็เดินมาสรุปแนวทางวันเสาร์ยี่สิบเอ็ดครับใครเฮงใครปังทั้งสี่หน่อยเนาะ สาวกฮานอยนี่แหม่ พิเศษนี่มาเน้นๆเลยเนาะแม่เสียดาย เสียดายเก้าห้าไม่ใช่หรอกนะ เนี่ยที่ลบไปเนี่ยที่มาให้สามสิบนี่คือลงเก้าห้า เก้าหก เก้าห้าไว้แล้ว จริงๆลงเก้าหกแล้วก็ห้าเก้าไว้เปลี่ยนใจมาลงสามสิบไว้เนาะอืมอืมไม่งั้นแตกบนแตกล่างอีกเนาะอ้าว ตรงๆรอบครับเก้าหกแล้วก็ปกติก็มาตรงๆรอบครับสี่เก้าเนาะอ้าว วันนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ แหมสามชุดนี้จะเอากลับไปไว้ วันอาทิตย์อยู่นะ ยังค้างคาใจอยู่เนาะอ้าว ก็ตามแต่พอดีครับปังสองรอบก็โอเคแล้วพี่น้องพอได้อยู่ได้กินแล้วอ้าว เน้นๆครับเก้าหกสี่เก้าครับตามต่อวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสอง มามาไปกันต่อครับแนวทางคำนวณมัดรวมสุดยอดพิฆาตสี่หน่อยวันอาทิตย์ยี่สิบสองตุลาคมมา ยี่สิบสองเบิ้ลสองสองอะไรก็เป็นไปได้เนาะ เด่นเบิ้ล แนวทางเบิ้ลเก้าเก้านะระวังหกหกนะครับอันนี้ทำไม่ให้หรือตัดเส้นก็คือเก้าหกหกเก้านั่นเองเนาะสองตัวเลขเงาก็ระวังให้ดีครับ เฉพาะกิจสี่ห้าพิเศษเก้าสามปกติหกห้า วี พี หนึ่งแปด หนึ่งแปด สี่แปด เก้าแปด หนึ่งเก้านะจ๊ะแล้วก็เจ็ดหนึ่งอันนี้หนึ่งเก้านะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ มันเลอะเทอะไปหน่อยหนึ่งเนาะ แล้วก็อ่ะตรงรอบไปก่อนนะตามสนธิสัญญาระหว่าง เอฟ ซี กับแอดมินก็ เด่นเบิ้ลตรงรอบไปก่อนเนาะคู่เด่นอะไรก็แล้วแต่นะครับค่อยสลับค่อยเจาะสลับรอบกันเนาะนะฝากไว้เป็นแนวทางในตารางสำหรับ สี่หน่อยวันนี้ นอกตารางก็จะมีหนึ่ง สอง แปด ห้า เด่นวันหนึ่ง สอง แปด ห้านะครับวันอาทิตย์เด่นแปดกับเด่นสองเด้อเมื่อวานนี้วันเสาร์ให้เด่นเก้ากับเด่นสามใช่ไหม วันนี้วันอาทิตย์ครับเด่นสองกับเด่นแปดจ้ะลองกันดูเนาะ ยังไงก็ ให้ไว้ตามสถิติตามสถิติที่มันเคย ออกผลรางวัลเนาะไอ้ที่ว่าเด่นวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยนะเอายังไงฝากไว้ครับ สองสองเก้าเก้าสายเบิ้ลอะไรก็เป็นไปได้เนาะชุดฟันก็มีสองชุดไอ้มีสามชุดตัดเล่นสองตัวหน้าสองตัวหลังไปและกลับเสมอนะครับ บางทีแอดก็ให้สลับเนาะสามตัวมันก็เป็นโต๊ดไปก็ว่ากันไป <laughs> อ้าวเจาะให้เน้นให้นอกตารางจากพี่น้องยังไงก็ขอให้เฮงให้ปังทั้งสี่หน่อยวันอาทิตย์ครับ พักผ่อนหย่อนใจหรือท่องเที่ยวกำลังเดินทางกลับหรือยังไงก็ เย็นย่ำร่ำรวยกันต่อเนาะสี่โมงเย็นเป็นต้นไปเที่ยวบินฮานอยเที่ยวบินแรกบินตรงสู่ฮานอยกัน ขอให้เฮงปังขอให้ร่ำรวยครับตามแต่พอดีนะพี่น้องหวยมีเข้าไปดูดแนวทางก็คือแนวทางเนาะเป็นแนวทางเชิงวิทยาศาสตร์นะครับ ไม่ได้ฟันล้านเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์ว่ามันจะออก เนาะว่ามันจะมาตามที่ให้แต่ก็คือให้ไว้เป็นแนวทางตามวิทยาศาสตร์คำนวณให้เนาะก็ขอให้ใช้ดุลพินิจก่อนนำไปใช้งานขอให้เฮงให้ปังขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณที่กดไลค์ดูแนวทางแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจถ้าเห็นว่า ดีต่อ ใจ สวัสดีครับ